แม่ครับสบู่หมด
อะไรลูกสบู่หมดเหรอ หนูอะเอาน้ำอะใส่ไปในขวดแล้วก็เขย่าเขย่าใช้ไปก่อนนะลูก ช่วงเนี้ยต้องประหยัด
แม่หนูเขย่าแล้วจะไม่มีฟองแล้วนะแม่ไปซื้อใหม่ได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อ
เขย่าไปร้อยรอบแล้วไม่รู้ว่าแม่จะขี้งกไปถึงไหนอาบน้ำต่อดีกว่า แม่เรานี่
โหน้ำยาล้างจานก็หมด แม่จ๋า น้ำยาล้างจานหมดแล้วจ้า
อะไรนะลูกน้ำยาล้างจานหมดเหรอเอางี้น้ำขิงน้ำขิงตะแคงตะแคงไปก่อนลูกใช้ไปก่อนหรือไม่อีกทีนึงนะเอาน้ำมาใส่ขวดแล้วก็เขย่าเขย่าใช้ไปก่อนลูก
แม่ทั้งคอทั้งตะแคงอ่ะขวดบี้หมดแล้วเนี่ยซื้อใหม่เถอะแม่
สบู่ก็หมด น้ำยาล้างจานก็หมด โอ้เสียตังค์อีกแล้วเราเออลูกเดี๋ยวไปซื้อ
มันก็สมควรซื้อได้แล้วปะแม่เราขี้งกไปไหนเนี่ย เคาะจนขวดจะบี้หมดแล้วเนี่ย
โล่ง เฮ้ยกระดาษหมดทำไงดีเนี่ย แม่ครับกระดาษทิชชู่หมด
อะไรนะลูกกระดาษทิชชู่หมดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยวแม่ไปหามาให้
โอ้ค่อยยังชั่วดีนะแม่ไปเอากระดาษมาให้เราแล้ว
เปิดประตูลูกแม่เอามาให้แล้ว
เฮ้ยแม่เอาอะไรมาให้หนูเนี่ย
เอานั้นไปใช้เลยลูกปาดปาดไปก่อนกระดาษทิชชู่มันหมด สบู่ก็หมด น้ำยาล้างจานก็หมดกระดาษก็หมด โห หลายอย่างอ่ะ เสียตังค์
โอ้โหแม่แล้วทำไมถึงไม่ซื้อเตรียมไว้เนี่ย เอาก็เอาไม่มีกระดาษนี่ โอ้โหโอ้โห หืมคม บาดดิโอ้โห
เนี่ยพี่ชีพี่ขิงเมื่อกี้นะหนูอะอาบน้ำใช่ไหมสบู่ก็หมดแม่ก็บอกว่าหนูเอาน้ำเติมน้ำเติมเติมจนจะไม่มีฟองอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ถูสบู่เลยเนี่ยตัวเนี่ยก็ไม่หอมเลยเนี่ย
พี่ก็เหมือนกัน พี่อยากจะล้างจาน น้ำยาล้างจานก็หมด เออ ถ้าวันนี้จานมันอ่ะก็อย่ามาโทษละกัน
โหพี่ก็เป็นเหมือนกันแต่พี่หนักสุดเลยเข้าห้องน้ำน้ำก็ไม่ไหลทิชชู่ก็หมดแล้วแม่ก็เอาอะไรมาให้พี่เช็ดก็ไม่รู้ บาดตูดพี่หมดเลยเนี่ยลองดมมาดิกินยังติดมือเลยเนี่ย
อืมว่าแน่
เอ๊ะว่ะ
เอาหมดรายการไปไปไป
นานจะไปห้างแล้วไปเร็ว
เออใช่เออแม่หนูขอซื้อขนมนะ อืมไปเลยจะได้ไปซื้อขนมมาละ
แม่จะซื้อข้าวมาทำไมอ่ะ หนูไม่ได้อยากกินข้าว
ใช่แม่
อร่อยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะแม่
ก็ไม่เห็นเหรอลูกว่ามันลดราคา มันถูก อร่อยไม่อร่อยไว้ที่หลัง เข้าใจไหมลูกอ่ะไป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 ซื้อสบู่
โห เห็นแต่ของลดราคา
ใช่เห็นของถูก
นั่นดิอร่อยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอ่ะ
ปะ
นี่ไงสบู่หูสี่ฟรีหนึ่ง หอม
แม่ปกติบ้านเราอ่ะใช้สบู่เหลวไม่ใช่หรอไม่ได้ใช้สบู่ก้อนนะแม่
ใช่สิแม่
เนี่ย ตอนเนี้ยเราเปลี่ยนมาใช้สบู่ก้อนมั่ง อย่างเงี้ยมันคุ้มแล้วเนี่ยสี่ฟรีหนึ่ง หอม
โหไม่เอาแม่
แม่อยากได้สบู่เหลว
เอาสบู่เหลวเถอะ
สบู่นี้แหละอย่า เรื่องมากพวกเรา
โอ้อะไรชู่ เอาเนี่ยแหละ กี่ม้วนเนี่ยสามสิบม้วนโอ้โห ใช้ได้เป็นปีเลยเนี่ย เอาให้แม่ดูดีกว่า
เธอน้ำยาปรับผ้านุ่มอันเนี้ยมันก็หอมนะ
แม่ ดูชู่ดิ
เฮ้ย ชิว เอามาทำไมใหญ่ขนาดนี้ มานี่มานี่มานี่เลยอุ้ยมันใหญ่ไป เอาไป
โหแม่อะไรของแม่เนี่ย
เนี่ยแค่นี้พอแล้วหกม้วนเอาไปอย่างเงี้ยเก็บนานแล้วเดี๋ยวปวกมันขึ้น ไม่รู้เรื่องเลยชิว
โหแม่ขี้เหนียวอ่ะนานๆจะมาซื้อทีแทนที่จะเอาห่อใหญ่ไปเลย
นั่นดินานๆทีจะมาเดี๋ยวก็หมดแล้ว
ใช่แม่ขี้เหนียวเนาะเนาะอืมมา
ไปกันดีกว่า
มา
เฮ้ยนี่ไงน้ำยาล้างจาน เอาไหนดีที่มันใช้ได้นานๆอ่ะ เอานี้แหละใช้ได้เป็นปีแน่ให้แม่ดูดีกว่า
ชิวนี่ก็มีกระดาษทิชชู่อะเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยบาทเฮ้ยแพง
แม่นี่ไงน้ำยาล้างจานเอาแบบนี้แหละใช้ได้เป็นปีเลย
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหกสิบเก้าเอง
อุ้ยน้ำขิง แพง มานี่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  นี่น้ำขิงขวดแค่นี้พอสิบสองบาทแล้วเวลาใช้อ่ะอย่าบีบเยอะนะจะได้ประหยัดประหยัดแล้วหมดแล้วค่อยมาซื้อใหม่
โหแม่ขวดแค่เนี้ยบีบสองทีก็หมดแล้ว
เออก็มันแค่สิบสองบาทเวลาใช้ก็บีบให้มันน้อยๆหน่อย ประหยัดหน่อยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
เฮ้ยพวกเรารอขนม
ไปดิ
ไปดิ
ไว้ดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรกันนะเด็กๆ เดี๋ยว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 ทำอะไรกัน ทำอะไรกันนะลูกทำไมหยิบของกันเยอะแยะขนาดนี้
โหแม่พวกหนูอ่ะช่วยแม่ประหยัดมาทั้งเดือนแล้วนะวันเนี้ยขอซื้อขนมหน่อยนะวันหนึ่ง
ใช่แม่เดือนหนึ่งจะได้ออกมาครั้งหนึ่งพวกหนูขอซื้อไปกินหน่อยเถอะ
ใช่แม่เนี่ยแม่หนูอ่ะนานๆทีจะได้กินขนมแบบนี้อ่ะนะแม่ซื้อไปได้ไหมอ่ะ
นะแม่นะนะนะ
นะ
ไม่ได้มันเปลืองมันแพงเราต้องประหยัดเอาไปเก็บให้หมด
อืมแม่อะ
อะไรของพวกเราเนี่ยนั่งทำอะไรกันเนี่ย
แม่รู้จักคำว่าประท้วงไหมถ้าแม่ไม่ซื้อขนมให้พวกเราเราก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่
เชียว
เอาอย่างนี้กันเลยเหรอลูก ซื้อก็ซื้อเอาลุกขึ้นมาเร็วอายเขา
จริงนะแม่
จริงนะแม่
จริงเหรอ
ไป
เย้
เออ อันนี้เหรอเออแม่หยิบอันนี้นะ
เฮ้ย แล้ววันนี้เราจะหมดเท่าไหร่เนี่ย